สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าลุคคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าเรื่องเล่าเตียงอาถรรพ์นะคะ คือมันจะมีพี่น้องอยู่สองคนใช่ไหมคะทุกคนที่แบบ โอ้ เอ๊ะทุกคน มันมีพี่น้องอยู่สองคนนะคะ พี่คนหนึ่งสิบขวบนะคะ น้อง น้องประมาณหกขวบนะคะ ทุกคน ซึ่งพ่อเขาอะค่ะก็ซื้อเตียงสองชั้นมาให้นะคะ คือ คือเขาก็แบบแย่งกันนอนอยู่นะคะทุกคน สุดท้ายพี่ก็ต้องยอมให้นอนนะคะ นอนข้างบนนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นพี่ต้องเสียสละเนาะ แล้วนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ตอนก่อนที่พี่น้องกำลังจะนอนนะคะ พี่ก็ได้พี่ที่นอนอยู่ชั้นล่างนะคะ เขาก็ได้ยินเสียงเคาะเตียงกระโดดเตียงออกมาจากข้างบนนะคะ ซึ่งเขาก็คิดนะ เขาก็คิดว่าน้องเขาเนี่ยนะคะ เขาคิดว่าน้องเขาแกล้ง เขาก็เลย เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยทำให้เตียงข้างบนมันสั่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมี แล้วมีเสียง แล้วมีเสียงออกมาจากเตียงชั้นที่สองว่า แบบเหมือนแบบ ให้ให้เงียบๆอะทุกคนแบบ อย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วพี่ก็นึกว่า น้องบอกว่าให้เบาๆนะคะ พี่ก็เลยทำซ้ำไปอีกเพราะว่าหมั่นไส้น้องนะคะ แล้วก็มีเสียงดังขึ้นอีกนะคะ แต่ว่ามันดังกว่าครั้งที่แล้วนะคะ ดังว่า ซึ่งพี่เขาก็เริ่มแปลกใจนะคะ แต่พี่เขาก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ พี่เขาก็แกล้งน้องไปต่อนะคะทุกคน จนในที่สุดนะคะ น้องเขาก็เข้ามาในห้อง แล้วน้องก็บอกว่าทำอะไรอ่ะพี่ เดี๋ยวพ่อก็ด่าหรอกรีบนอนได้แล้ว และพี่นะคะก็ตกใจว่าน้องเนี่ยพูดถึงอะไร พี่ก็เลยถามน้องว่า อยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วน้องก็บอกว่าอะไรหนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่สองก็คือ เรื่องที่สองก็น่าจะเป็นแบบเรื่องเก้าอี้อาถรรพ์เหมือนกันนะคะ มันจะอาถรรพ์อาถรรพ์หมดเลยนะไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้อาถรรพ์นะคะ คือนะคะ มันจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งนะคะ ในวัดอะซึ่ง เก้าอี้ตัวนี้มันจะอาถรรพ์มากๆเลยนะคะ มีคนมานั่ง เคยมีคนมานั่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าปวดหัวจนเสียชีวิตนะคะ ต้องเข้าห้องโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเป็นไร แล้วก็เริ่มมีคนมานั่งเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีคนเสียชีวิตเยอะขึ้น บางรายนะคะปวดหัวจนเสียชีวิต บางคนนะคะ ปวดท้องนะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนนะคะ แล้วเขาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งทางวัดเนี่ยได้ถูก ได้ถูกขังเก้าอี้นี้ไว้นะคะ เพราะว่า ถ้ามีคนนั่งแล้วมันจะมีอันเป็นไปนะคะทุกคน เรื่องที่สามนะคะ หงส์ยักษ์วัดห้วยลึกนะคะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขานกันมาเยอะมากค่ะ เป็นตำนานของประเทศประจวบ ประเทศทุกคน ประเทศมาจากไหน คือเป็นตำนานของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะว่า มีหงส์ยักษ์ตัวหนึ่งนะคะ คือมันแบบมันใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ตั้งอยู่หน้าวัดห้วยลึกนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็จะมีคนเล่าว่าแบบ เห็นหงส์เดินตัดรถนะคะ แล้วรถก็เสียหลักชนต้นไม้นะคะ บางคนนะคะ ก็เห็นบางคนก็เห็นหงส์ขยับเองนะคะ ซึ่งทางวัดนะคะก็ได้ ซึ่งทางวัดก็ได้รับรู้เรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางวัดก็เลยเอาแบบ ทุกคนเริ่มแบบเอาอะไรมาป้องกันนะคะ คือมันจะเป็นที่มันจะเป็นโซ่นะคะ ทุกคนเอาไว้เอาไว้ล็อกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่ายังยังเอาโซ่ล้อมไว้อยู่ไหม เพราะว่าแบบ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะทุกคน แล้วเรื่องผีจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อ ลุคนี้คือแบบสวยมากค่ะ เห็นไหมทุกคนเราต้องปาดให้จมูกมันแบบมันโด่งขึ้นอะแต่นี่ดูไม่โด่งขึ้นเลยดูแปลกๆขึ้นไปใหญ่ โอ้ อะไรเนี่ย ทุกคนมันแตกอะแป้งแตกทุกคนทำไงดี อันนี้ก็โด่งเกินไปไหมเธอ เฮ้ยอย่างเงี้ยพอได้อยู่แหละ แต่ถ้าจะเลือกสีนะคะ ต้องห้ามเอาสีเข้มนะคะ สีเข้มคือสีนี้ ถ้าเกิดเอาสีเข้มนะคะ เขาจะรู้ว่าเราไม่ได้จมูกโด่ง ปากเลยทุกคน ปาก ทุกคน เลอะ โอ้ ลำบากคนเช็ด อ่ะ ต่อไปนะคะ เหมือนก่อนนะคะ ทำให้จมูกโด่งๆเนี่ยนะคะ อันนี้เหมือนคนแบบคนแต่งหน้าไม่เป็นอะ แป๊บนึงนะคะทุกคน อือหือ ถูแป้งให้ มันดูแบบมีความคึงๆนะคะ เห็นปากตรงนี้ไหม ที่เน่ทา ที่เน่ไม่ทาไม่หมดอะคือจะเอาปากแบบเล็กๆกับแบบเนี้ย ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต้องเติมแป้งพับไปด้วยนะคะ มันจะได้เนียนๆกับสีผิว เดี๋ยวต้องเติมอันนี้นะคะ ระหว่างหน้ารอบๆหน้านะคะ มันจะได้น่าจะได้เรียวขึ้นนะคะ ปัดแก้มก่อน ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัว ทุกคนก่อนอัดอะเราเคยซ้อมแต่งมาแล้ว ทำไมมันไม่เละเทะเหมือนแบบนี้อะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนลบออกด้วยนะคะ ถ่ายแล้วลบเนาะ นี่นะคะมันจะเป็นแป้งพับอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องถูๆๆนะคะ ทุกคน พอเราทาเข้าไปในหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นกากเพชรนะคะ ทุกคนเห็นไหม ต่างจากอันนี้ ถูแรงๆมันจะได้มีผงออกมานะคะทุกคน ถูถูถู ถูนะคะ ถูถูไปถูไป คอมเปื้อนแป๊บนึงเช็ดก่อน โอเคเรียบร้อย ถูต่อเลยนะคะ บอกเลยนะคะ แป้งอันนี้มันจะไม่ค่อยโชว์สีนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันจะโชว์ความระยิบระยับของหน้าเรานะคะ มันจะเป็นแบบแป้งแบบนี้ทุกคน เคยเห็นไหม นี่มันจะชมพูชมพูนะคะ พอทาเข้าไป มันจะแบบ มันจะลุงๆเลยนะคน แบบคนจีนนะคะ ที่เห็นไหมที่เขาทำแบบเนี้ยยิงใช่ไหมใช่เคยเห็นใช่ไหม แต่เนเน่จะไม่ใช้แบบ ค่ะเนเน่จะใช้แบบนี้ โอ้เพิ่งเคยขีดตาสวยขนาดนี้เนี่ย ชมตัวเองอันนี้อันนี้ แต่นะคะทุกคนถ้าเกิดเรากระพริบตาเยอะเกินไปเนี่ย ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยมันจะ สวย รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันยังมันจะไม่ออกนะคะไปแล้วไม่รู้ บีบจมูกให้จมูกโด่งก่อนนะคะ การบีบแบบนี้มันได้จริงนะคะทุกคน ทุกคนนี่นะคะ ปัดตา ปัดขนตา ขนตาสวยสวย Oh my god บอกเลยว่าสวยแน่นอน เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนะคะ ตอนที่ออกมาเป็นยังไง ต่อสวยโอ๊ยเจ็บทุกคน โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำนะคะ น้ำหอม ตา Victoria's Secret นะคะ อันนี้ซื้อมาประมาณกี่บาท ก็ไม่รู้ เพราะแม่เป็นคนซื้อมา และก็ไม่ใช่เครื่องสำอางของเน่ด้วยนะคะทุกคนเน่ยืมแม่มาใช้ คนกากเพชรอีกแล้ว ดูสิ กากเพชร โอ้ อย่าบอกนะว่าฝนตกอีกอะอ๋อไม่ตกไม่ตก บำรุงผิวไม่ใช่ดิ เพิ่มความหอมให้หน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสีหน้าตอนแต่งเสร็จ ทุกคนจะเห็นได้ว่าปากตรงนี้ค่ะ มันจะแดงแค่ตรงนี้โดยเฉพาะเลย